วิธีใช้กล้องทำเงินบนโลกออนไลน์สำหรับคนที่มีกล้องแต่ยังใช้งานไม่เป็น หลาย ๆ คลิปครับผมพูดถึงความสำคัญของทักษะหนึ่งครับนั่นคือทักษะในเรื่องของการใช้กล้องครับผมทำให้เห็นเลยนะครับว่าทักษะในเรื่องของการใช้กล้องเนี่ยมันสามารถต่อยอดในเรื่องของการทำคอนเทนต์บนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนหรือการทำให้เราเนี่ยเป็นที่รู้จักหรือว่าจะเป็นการขายของออนไลน์ถ้าเราต้องการที่จะต่อยอดในเรื่องของการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์หรือการทำอะไรบนโลกออนไลน์ก็แล้วแต่นะครับถ้าเราซื้อกล้องมาแล้วเราสามารถอัปเกรดตัวเองจากสิ่งที่เรามีอยู่ขึ้นไปห้าเท่าสิบเท่าได้จากแค่การที่เรามีทักษะในเรื่องของการใช้กล้องนะครับแน่นอนครับว่าการทำออนไลน์เนี่ยมันมีสองส่วนที่สำคัญนั่นคือคอนเทนต์นะครับคอนเทนต์คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนื้อหาที่เราจะพูดถึงนะครับหัวข้อที่เรากล่าวถึงเนี่ยตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับแต่สิ่งที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันนั่นคือ context ครับ context ก็คือองค์ประกอบที่จะทำให้คอนเทนต์ของเราเนี่ยถูกสื่อสารออกไปไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นมือถือเป็นเรื่องของการจัดองค์ประกอบจัดไฟจัดฉากหน้าจัดฉากหลังองค์ประกอบทุกอย่างที่อยู่ในภาพที่มันห่อหุ้มคอนเทนต์ของเราเอาไว้เนี่ยที่เขาเรียกว่า context ตัวนี้แหละคือตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้คนหยุดนิ้วดูเราหรือว่าไม่ดูเราแล้วเราจะสามารถสร้างเงินจากโลกออนไลน์ได้ก็คือเราจะต้องหยุดสายตาคนได้เพราะฉะนั้นแล้วการที่มีภาพมีเสียงที่ดีมีคลิปที่ดีมีไลฟ์ที่ดีนะครับมันย่อมได้เปรียบกว่าในการทำเงินในโลกออนไลน์มากกว่าอยู่แล้วนะครับมันเปรียบเสมือนว่าเราเปิดร้านกาแฟครับเราอาจจะเปิดแบบง่ายๆโดยที่เราไม่ได้ลงทุนแต่งร้านเยอะมากแต่กับอีกร้านหนึ่งลงทุนในการแต่งร้านอย่างสวยงามคุณจะเลือกเข้าร้านไหนมากกว่ากันแน่นอนนะครับว่าในเรื่องของการทำธุรกิจในโลกออนไลน์ก็เป็นแบบนั้นเช่นกันถ้าเราต้องการอยากจะโดดเด่นหรือต้องการให้คนมองเห็นเรามากขึ้นในโลกออนไลน์ทักษะของการใช้กล้องเนี่ยเป็นทักษะหนึ่งที่จำเป็นมากๆซึ่งผมพิสูจน์เองมาแล้วด้วยนะครับว่ามันสามารถสร้างเงินให้เราได้อย่างรวดเร็วจริงๆจากที่ผมทดลองทำออนไลน์มาประมาณเก้าเดือนที่ผ่านมาผมก็เลยกล้าตัดสินใจที่จะเปิดคอร์สคอร์สนี้ขึ้นมาครับนั่นคือคอร์สสอนมือใหม่ใช้กล้องง่ายๆได้แบบมือโปรครับคอร์สคอร์สนี้ครับเป็นคอร์สหนึ่งที่ผมจะรวบรวมเอาประสบการณ์ที่เป็นช่างภาพบวกกับเรื่องของการทำออนไลน์มารวมด้วยกันสำหรับคนที่ซื้อกล้องมาแล้วและอยากจะต่อยอดงานในเรื่องของบนโลกออนไลน์ครับไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปการถ่ายภาพหรือแม้กระทั่งการทำไลฟ์สวยๆที่ผมทำมาตลอดเก้าเดือนที่ผ่านมาคอร์สคอร์สนี้ครับเราจะเรียนรู้เรื่องการใช้กล้องในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านภาพนิ่งวิดีโอหรือแม้แต่การที่เอากล้องไปทำไลฟ์ถ่ายทอดสดครับแล้วอีกหนึ่งทักษะที่ผมจะแถมให้พิเศษนั่นคือในเรื่องของการจัดไฟแบบนี้ครับอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ผมโดดเด่นนั่นคือเรื่องของการจัดไฟครับผมบอกเลยว่าการที่ผมจัดแสงได้แบบนี้นะผมใช้เงินแค่หลักพันต้นๆเองนะครับซึ่งทักษะตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งทักษะที่ผมจะเพิ่มเติมเข้าไปให้ในคอร์สคอร์สนี้ครับถ้าเกิดใครที่มีกล้องอยู่แล้วแล้วสนใจอยากจะอัปเกรดคอนเทนต์ของตัวเองในโลกออนไลน์นะครับให้สะดุดตาคนให้ดึงดูดเงินเข้ามามากยิ่งขึ้นผมแนะนำให้ลงคอร์สคอร์สนี้ครับและผมมีราคาพิเศษให้กับสามท่านแรกนะครับใครสนใจคอร์สนี้สามารถทักมาได้ที่ Line แอด at online dot secret นะครับผมมีทีมงานที่รอตอบทุกคนอยู่แล้วครับและเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ